สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเรามีนัดกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์วันพักผ่อนสบายๆแบบนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับเพื่อเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวในอัลกุรอานพร้อมๆกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับในสังคมไทยนั้นไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะครับเมื่อเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยก็ย่อมมีความรักชาติเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในการสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆจึงมีความละม้ายคล้ายคลึงกันแม้แต่มัสยิดนะครับที่จังหวัดสงขลา ก็มีการสร้างคล้ายๆกับโบสถ์และก็วัดจีนเช่นเดียวกันนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่นั่นครับที่จังหวัดสงขลานะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน ผมวุฒิชัยเพชรสุวรรณ นักวิชาการท้องถิ่นจากภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม องค์กรภาคประชาสังคมในเมืองเก่าสงขลา ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณ บ่อน้ำ หน้ามัสยิด อุสาสนอิสลามหรือว่ามัสยิดบ้านบน มัสยิดที่ อยู่คู่กับเมืองเก่าสงขลาบ่อยางนี้มา กว่าร้อยปี บ่อน้ำบ่อนี้ ถ้าหากว่าตามบันทึกแล้วจะมีชื่อเรียกในท้องถิ่นว่าเป็นบ่อพลับ แต่ว่าสงขลาในปัจจุบันนั้น คือตำบลบ่อยาง แต่ก่อนนี้ ในเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ยจะมีสองตำบลคือตำบลบ่อยางและก็ตำบลบ่อพลับ เชื่อกันว่า พื้นที่ตั้งของตำบลบ่อพลับ และก็ที่มาของบ่อพลับก็คือบ่อน้ำบ่อนี้ ส่วนคำว่าพลับก็คงจะเป็น ต้นไม้ที่เรารู้จักกันในนามของต้นมะพลับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ หายสาบสูญไปแล้วส่วนบ่อยาง ก็คือต้นยาง บ่อพลับอยู่ในมัสยิดบ่อยางอยู่ในวัดคือวัดยางทอง เรื่องราวของเมืองเก่าสงขลาซึ่งในปัจจุบันเรียกรวมเป็น บ่อยางนั้น มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน นับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้ เมืองสงขลาฝั่งบ่อยางมีอายุได้หนึ่งร้อยแปดสิบปีพอดี เพราะว่าในบันทึกตำนานนั้นปรากฏว่าเมืองสงขลาฝั่งบ่อยางแห่งนี้ได้มีการลงเสาหลักเมืองที่ชุมชนเก้าห้อง ซึ่งเป็นชุมชนของพี่น้องชาวจีน เมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ชุมชนที่ผมกล่าวถึงก็อยู่ไม่ไกลนักกับชุมชนของพี่น้องมุสลิมก็คือที่นี่ซึ่งเรียกขานกันใน ชื่อนามสถานว่า ชุมชนบ้านบน ส่วนมัสยิดนั้น ปรากฏมาตั้งแต่เดิมนะว่าเป็นมัสยิดที่อยู่คู่กับ เมืองสงขลาบ่อยางมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งนั่นก็หมายความว่า มัสยิดแห่งนี้ ก็น่าจะมีอายุ ไล่เลี่ยกันหรือว่าพอๆกันกับ การลงเสาหลักเมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง ซึ่งปรากฏโดยหลักฐานว่าลงเสาหลักเมืองสงขลาในปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ส่วนการก่อสร้าง มัสยิด อุตสาหสนอิสลามบ้านบนแห่งนี้ ก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย เก้าสิบ ก็ไม่ห่างกัน แต่มั่นใจว่าก่อนที่จะ ก่อร่างสร้างตัวอาคารมัสยิดนั้นต้องมีชุมชนมาก่อนแล้ว จึงมีความเป็นไปได้ที่ ชุมชนของพี่น้องชาว มุสลิมที่บ้านบน กับชุมชนของพี่น้องชาวจีนที่เก้าห้อง ซึ่งแต่เดิมก็จะมีชุมชนของพี่น้องชาวพุทธ มาตั้งแต่เดิมเนี่ยนะครับก็คงจะอยู่คู่กันมา ก็อยากจะเท้าความ ให้พอได้ทราบว่า ก่อนที่เมืองสงขลา จะมาลงหลักปักฐานอยู่ที่ฝั่งบ่อยางจนกระทั่งถึงอายุหนึ่งร้อยแปดสิบปีในปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้เมืองสงขลาอยู่อีกซีกหนึ่ง ของทะเลสาบสงขลา ปัจจุบันก็คือพื้นที่ของอำเภอสิงหนคร ที่นั่นมีร่องรอยหลักฐานที่ชัดเจนของการสร้างเมืองสงขลา ภายใต้ชื่อสิงกอรา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีร่องรอยค่ายคูประตูหอรบเป็นเมืองเก่า ของเมืองสงขลาซึ่งเชื่อกันอีกว่าเป็นเมืองสงขลายุคแรกของการตั้งชื่อ สิงกอราอันเป็นพัฒนาการที่มาของเมืองสงขลาในปัจจุบัน และที่สำคัญก็คือ หลักฐานปรากฏอย่างชัดเจนทั้งในทางประวัติศาสตร์ตำนานบันทึกพงศาวดารโบราณคดี ว่าผู้ที่สร้างเมืองสงขลาสิงกอรานั้นเป็นมุสลิม เป็นมุสลิมชวาเป็นมุสลิมเปอร์เซีย และก็ปรากฏชื่อในการบันทึกเรียกขานว่าดาโตโมกอล หลังจากดาโตโมกอลกลับสู่อ้อมอกแห่งพระเมตตาของอัลเลาะห์ บุตรของดาโตโมกอลก็ครองเมืองซิงโกล่าเนี่ยต่อก็คือสุลต่านสุไลมานซึ่งถือว่าเป็น ผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของเมืองสงขลาซิงโกรา ฝั่งเขาแดง และก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งล่มสลาย ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หลังจากนั้นเมืองสงขลาก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งในยุคที่สอง เรียกว่าสงขลาแหลมสนยุคนี้จะเป็นยุคที่ชาวจีน เริ่มเข้ามา พึ่งพระบรมโพธิสมภารในพื้นที่ของ สงขลาเพราะฉะนั้นสงขลาจึงก่อกำเนิดเกิดขึ้นโดยมุสลิม ในสมัยปลายอยุธยา ส่วนพี่น้องชาวจีนนั้นจะเข้ามาในยุค สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมืองสงขลาฝั่งแหลมสนในยุคของชาวจีนก็เจริญรุ่งเรืองในรูปแบบของการค้า ทางทะเลเพราะว่าเมืองนั้นตั้งอยู่ริมทะเลสาบสงขลาตั้งอยู่ชายทะเล สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เปลี่ยนแผ่นดินจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ จำเนียนการผ่านมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง สู่รัชกาลที่สอง เมื่อมาถึงรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมืองสงขลาฝั่งแหลมสนเนี่ย เจริญรุ่งเรืองมีเรือสำเภาเข้ามาค้าขายมากมาย จนกระทั่งเมืองเนี่ยเริ่มคับแคบ ขาดน้ำจืดในการอุปโภคบริโภค การขยายเมืองก็เป็นไปได้ลำบาก เจ้าเมืองสงขลาในสมัยนั้น คือพระยาวิเชียรคีรีเทียนเซ้งจึงกราบบังคมทูล ไปยังส่วนกลาง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงมีพระราชดำรัสและพระราชดำริ ให้ย้ายเมืองสงขลาจากฝั่งแหลมสน มายังเมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง ก็คือพื้นที่ปัจจุบัน ดังที่ผมได้นำเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันนับอายุได้หนึ่งร้อย แปดสิบปี ของการลงเสาหลักเมือง ที่สำคัญคือในชุมชนของเมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง ตั้งแต่เริ่ม สร้างบ้านแปลงเมืองลงเสาหลักเมืองมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็จะมีกลุ่มชนที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและที่สำคัญคือ พี่น้องชาวไทยมุสลิมซึ่ง จะมีพื้นที่สำคัญอยู่ที่ชุมชนบ้านบนแห่งนี้และมัสยิดที่เป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวมุสลิมในเมืองสงขลาบ่อยาง ตั้งแต่ครั้งดั้งเดิมมาก็คือมัสยิดบ้านบนหรือมัสยิดอุสาสนอิสลามแห่งนี้ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เคยคุยนะครับถึงความคืบหน้าในฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์กันไปแล้วซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญนั่นก็คือการสร้างบ้านให้กับผู้ที่ขาดแคลนและเดือดร้อนณวันนี้นะครับได้มีการส่งมอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับถึง แนวทางนะครับในการส่งมอบมีบรรยากาศอย่างไรบ้างและก็โครงการต่อไปจะเป็นอย่างไรของฝ่ายซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์นะครับของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่จะร่วมคุยกับเราผ่านระบบซูมครับท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องผู้รับชมรายการทุกท่านครับ
ครับผมฮะขอบคุณนะครับอาจารย์ครับที่ได้ให้เกียรติสละเวลามาพูดคุยในรายการนะครับอาจารย์อย่างที่เราได้เคยคุยกันไปเป็นระยะระยะและครั้งล่าสุดเนี่ยมีการสรุปว่าเราจะมีการไปส่งมอบนะบ้านตามกำหนดการนะครับที่ได้วางเอาไว้มาถึงวันนี้ได้ทราบข่าวว่าได้ส่งมอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบรรยากาศเป็นยังไงครับอยากให้เล่าให้เราฟังสักหน่อยครับโดยรวม
ยินดีครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเอ่อเราได้ลงพื้นที่ไปประมาณ ห้าหก วันนะครับพอดีมีภารกิจอื่นด้วยแล้วก็การส่งมอบก็เราไปที่จังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานียะลานะครับแล้วก็นราธิวาสเนี่ยอันนี้เราเราคงไม่ได้สามารถที่จะไปด้วยตัวเองทุกทุกที่นะครับก็จะมีเครือข่ายเพราะการทำงานของเรามีเครือข่ายในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ อืมครับ อืม ครับ
แรกเลยเราก็ไปที่จังหวัดสงขลานะครับเราไปที่มัสยิดกลางสงขลา การที่เราไปครั้งนี้เราไปเป็นคณะใหญ่นะฮะประมาณสี่สิบกว่าคน
ครับ
เนื่องจากว่าเราต้องเอาเจ้าหน้าที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ซึ่งเขามีส่วนร่วมเนี่ยเขาได้ไปไปเห็นนะครับไปรู้ว่าทำอะไรกันอย่างไรแล้วก็
อืม ครับ
ตอนเราลงไปในพื้นที่ประมาณสี่สิบกว่าคนก็ได้รับการต้อนรับนะฮะจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา
ครับ
โดยเฉพาะท่านรองประธานเฉมเหมัน
อืม
แล้วก็ท่านประธานเองท่านอาจารย์ศักริยานะครับ
ครับ
บิสละแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ
อืม
เราลงไปในพื้นที่ในแต่ตอนแรกก็ไปถึงตั้งแต่เช้าเลยนะเพราะเราไปรถบัสนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีการเลี้ยงอาหารอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พอเช้าก็จะไปที่บ้านทรายขาวไปมอบที่บ้านทรายขาวซึ่งในวันนั้นก็จะมีทีมงานของของเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สอบตแล้วก็มีผู้ช่วยเลขาธิการซึ่งท่านเลขาธิการติดที่จะต้องไปต้อนรับท่านเลขาธิการ
ครับ อืม
โอ ไอ ซี นะครับก็เลยมาไม่ได้ก็ให้ผู้ช่วยมานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเราก็ ต้องขอบคุณในพื้นที่ทุกภาคส่วนเลยนะฮะอันนั้นคือคือที่แรกนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยช่วงบ่ายหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จช่วงบ่ายเราก็ตีไปที่ยะลาไปที่กงปีนังอีกบ้านหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันวันแรกที่เราไปเนี่ยเราก็ไปมอบกันสองหลัง
ครับ ครับ
นะครับที่กงปีนังก็จะ
ครับ
ไม่ได้เป็นพิธีการอะไรมากมายนะครับก็จะมี อิหมัมแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เข้ามาต้อนรับนะครับแล้วเราก็กลับเรามาพักกันที่มัจลิสของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับเราได้รับการอนุเคราะห์จากท่านบาวแมแล้วก็ท่านสลาฮุดดีนเลขาซึ่งก็ดูแลเพราะที่ว่าสำนักงานของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเนี่ยเขาจะมีมีที่พักมีหอพักให้พักนะครับแล้วพออีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งเราก็เดินทางต่อไปไปพบปะพี่น้องที่หน้ามัสยิดกรือเซะผมเองก็ได้ไปไลฟ์สดนะครับได้ไลฟ์สดพบปะกับพี่น้องสักเกือบชั่วโมงนะพอหลังจากเราไลฟ์สดกันที่มัสยิดกรือเซะเสร็จเราก็เข้าไปที่บ้านพ่อมิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นทางการนิดหนึ่งที่บ้านพ่อมิ่งก็จะมีตัวแทนทุกภาคส่วนเลยฮะทั้งปลัดอำเภอปลัดอาวุโสมีอบตมีอิหมัมแล้วก็มีตัวแทนของสบต
อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็มีผู้คนเยอะแยะฮะและในขณะเดียวกันนะครับในขณะที่เราส่งมอบบ้านที่สองเนี่ยในพื้นที่อื่นๆซึ่งเราไม่ได้ไปทีมงานของเราก็จะมีการส่งมอบบ้านที่จังหวัดนราธิวาสด้วยที่ส่วนหนึ่งของยะลาด้วยนะครับก็จะแล้วก็เราก็ทำงานกันแค่สองวันนะครับสองวันแต่ว่าหลายภาคส่วนช่วยกันในพื้นที่ด้วยครับผม
ครับ อันนี้อันนี้คือภาพที่เรามองเห็นแต่ในความรู้สึกของเขาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอยากให้ท่านประธานได้ได้พูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาไหมคนที่เขาได้รับมอบเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างในความรู้สึกของเขาที่เราได้ไปช่วยเหลือเขาเนี่ย
โอ้ผมว่า อย่าเพิ่งไปพูดถึงความรู้สึกของคนที่ได้บ้างเอาความรู้สึกของคนในพื้นที่
อ่าฮะฮะ ครับ อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออิหมัมเนี่ย
ครับ อืม
ความรู้สึกเขาเขาผมเรียนตรงๆเลยนะครับว่า
ครับ
คนในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้รับการช่วยเหลือ
อืม ครับ
ลึกๆนะฮะหมายถึงคนที่อยู่ไกลๆอย่างที่เราไปไปไปหามาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นตามหมู่บ้านอันนี้ก็พอมีนะฮะงบช่วยเหลือของทางราชการแต่จะไปสร้างบ้านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่ไม่ค่อยมี
อ่าฮะ ครับ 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 ครับ
นะครับก็เป็นที่แปลกใจของของคนในพื้นที่พอสมควรนะฮะที่ว่าอยู่ดีๆเราไปสร้างว่าเราไปครั้งนี้สิบสิบหลังนะฮะ
อืมครับ โอ้ฮะ
เป็นบ้านเลยเนี่ยเจ็ดหลังเป็นบ้าน
ครับ
บ้านสมบูรณ์เลยทั้งหรือสร้างใหม่เลยนี่เจ็ดหลัง
ฮะ เออ
แล้วก็อีกสองอีกสองหลังนี่อีกอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านซ่อมแซมของพี่น้องชาวไทยพุทธที่ราม
อืม ซ่อมแซมให้เขาครับ
อ่าเป็นซ่อมแซมแล้วก็จะมีเป็นเป็นลักษณะเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่จัดเก็บเลยอีกสองสามที่รวมแล้วสิบเอ็ดหลังนะครับสิบเอ็ดรายการแต่เป็นบ้านเลยเนี่ยเจ็ดรายการ
อืม อืม ครับ
อันนี้การที่เราไปเนี่ยความรู้สึกของของเอ่อผู้นำในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิหมัมไม่ว่าจะเป็นอบตหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตรงนั้นก็เห็นได้ชัดว่าเขามีความรู้สึกดีใจ
ครับ
จัดเลี้ยงทำอาหารมาเลี้ยงกันอะไรแต่เสียดายผมไม่ได้ไปทุเรียนยังไม่สุกกันนะฮะถ้าจะพ้นจากนี้สักเดือนหนึ่งก็คงจะได้แหละแต่ว่าเขาก็พยายามกัน
อืม ครับ
แต่พอมาถึงในส่วนของคนที่ได้บ้านจริงๆซึ่ง
อืม อืม
จะมีทั้งทั้งทั้งคนเป็นพ่อพิการคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและแต่ทุกบ้านจะมีภาระคือจะมีเด็กเราจะเห็นได้ถึงสายตาเราได้เห็นได้ถึงความรู้สึก
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับบางคนก็ร้องไห้นะฮะ
ครับ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่เราทำเสร็จก็บางคนเขาก็เอาพัดลมไปให้เอาอะไรไปให้ด้วยมันก็เป็นความรู้สึก
อืม
เอ่อคือสะท้อนได้ไม่ต้องอะไรมากผมเนี่ยแค่แค่ผมไปไปงานไหนแล้วได้มีคนเอาเงินมาให้ผมสัก สามพัน ห้าพัน ผมก็ดีใจแล้วนะอาจารย์สมานถึงแม้ใครจะบอกเงินไม่เยอะแต่ขอให้เราได้เนี่ยเราดีใจแล้ว
อืม ครับ ครับ
แต่เขาได้บ้านหลังหนึ่งใช้งบประมาณแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนะครับบ้านหนึ่งแสนสองถึงแสนห้าเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็โดยไม่ได้มีข้อต่อรองแลกเปลี่ยนอะไรเลย นะครับเพียงแต่เขาเป็นคนดีมีอีมานแล้วก็ยากจนนะครับผมว่าความรู้สึกคงคงคงวัดได้ผมว่าเราเราเองคงคงวัดได้ทุกคนแหละครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมฮะ จากที่ท่านประธานได้พูดถึงเนี่ยนะครับ แน่นอนนะฮะ บ้านหลังละแสนกว่าบาท ไหนจะห้องน้ำอีก ไหนจะต่อเติมบ้านอีก รวมเป็นทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด การก่อสร้าง เท่าที่ผมฟังดูเมื่อสักครู่นะฮะ
สิบเอ็ดรายการครับ
สิบเอ็ด รายการเนี่ย ก็คงใช้เงินเท่าที่เราคุยกันใช้เงินก็ประมาณเป็นล้านนะฮะ เป็นล้านกว่าบาทนะฮะ ทิศทางมา เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ย การที่เราสร้างปีนี้นะฮะ เจ็ดหลังนะฮะ แล้วก็อีก สามสี่ รายการเนี่ย ปีหน้าทำให้เรามองต่อยังไงครับในเรื่องนี้ฮะ
ย้อนย้อนนิดหนึ่งนอกจากนอกจากเราไปสร้างบ้านแล้วนะฮะอาจารย์สมานท่านผู้ชมครับก่อนนั้นเนี่ยเราได้ไปเยี่ยมบ้านสิบแปดหลังอาจารย์อาจารย์สมานคงจำได้ที่เราไปเยี่ยมไปถ่ายทำพอผมไปถ่ายทำปุ๊บผมก็เอามาลงในในเฟซบุ๊ก
ครับได้ครับ ครับ อืม ครับครับ ครับ ครับ อืม
ผมหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับพอมาลงปุ๊บเราก็เปิดรับบริจาคตั้งแต่เดือนชะบานตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนรอญับชะบานและรอมฎอนเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
อันนี้เป็นพอผมไปติดตามเป็นข่าวดีนะครับแต่ละหลังเนี่ยได้รับเงินบริจาคตามหลังนะคือเราไปให้เนี่ยเราให้หนึ่งหมื่นบาทเปิดบัญชีให้เขาแล้วเอาเลขบัญชีเขามาลง
อะฮะ เออ ครับ
หลังที่ได้น้อยที่สุดหมื่นกว่าหลังที่ได้มากที่สุดที่เราไปตามประมาณสี่ห้าหมื่น
อืม อัลฮัมดุลิลลาห์
ก็ถือถือว่าเขาสามารถที่จะเอาไปต่อยอดอะไรได้เลยและในสิบแปดหลังในสิบกว่าหลังที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวที่มีสิทธิ์รับสกาดทั้งนั้นเลยฮะอาจารย์สมาน
อืม ครับ อืมครับ
คือยากจนเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์รับสกาดเพราะฉะนั้นในช่วงรอมฎอนก็จะมีคนบริจาคไปเยอะหน่อย
ครับ
แต่พอมาบ้านเนี่ยเราทำไปทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเท่าที่ผมดูตัวเลขหนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยกว่าบาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายของของของการดำเนินการของเราไม่เยอะฮะเป็นเป็นหลักหมื่นเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปเพราะว่าจริงๆค่าใช้จ่ายเราไม่ได้มีอะไรมากในพื้นที่ก็เลี้ยงข้าวกันอะไรกันสิ่งที่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายเริ่มบานปลายเพราะว่าตอนที่เราตั้งโครงการเนี่ยแสนกว่าบาทต่อหลังเนี่ยพอเราไปทำจริงๆช่วงของขึ้นพอดีเลย
อืม ครับ
นะครับของขึ้นไม่ใช่องค์ลงนะฮะของขึ้นคือราคาวัสดุก่อสร้างนี่
โอ้ <chuckles> ครับครับ
ลงเข้าเยอะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นอะไรนี่ขนาดได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องแรงงานกันบ้างพอสมควรแล้วนะครับ
เออ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโครงการที่สามเราก็ได้ประชุมรับหลักการกันไปเบื้องต้นแล้ว
ครับ
โครงการที่สามก็คงจะมีการสร้างบ้านประมาณ สี่ถึงห้า หลังนะฮะอาจจะเพิ่มพื้นที่เพราะล่าสุดนี่ทางจังหวัดสตูลเองก็ได้ผมได้ไปบรรยายเรื่องสกาดเขาก็ประสานมาก็คงจะเพิ่มที่สตูลกับกระบี่เข้าไปนะครับก็คงจะห้าหลังแล้วก็จะมีการเยี่ยมบ้านอีกประมาณสักสิบหลังนะฮะแต่ที่สำคัญครับอาจารย์สมาน
อืมครับ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญที่อยากจะเรียนก็คือเราได้มีการหาจัดข้อมูลเกี่ยวกับแม่ม่าย แม่ม่ายที่มีภาระ
อ่า
นะฮะ
กำลังจะถามอยู่เหมือนกันโครงการนี้ฮะเอาเชิญเลยฮะกำลังจะอ่า
แม่ม่ายที่มีภาระ เอาเลยว่าเป็นการที่สามนะครับแม่ม่ายที่มีภาระก็คือจะมีลูกสองคนสามคนขึ้นไป
ครับ
นะครับเราก็จะส่งส่งเงินให้เป็นรายเดือนนะครับเป็นรายเดือนก็คือแปดร้อยไม่เกิน
อืม ครับ
หนึ่งพัน ต่อเดือนส่งไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็ปีหนึ่งแล้วปีหน้าก็ต่อเอาใหม่จะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ก็ว่ากันไป
อืม ครับ อืม
ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วที่เราจะต้องเอ่อ จ่ายให้เขาเนี่ยนะครับห้าสิบคน
ครับ
ห้าสิบคนก็เป็นงบประมาณประมาณสักเดือนหนึ่งสี่หมื่นกว่าบาทเราตั้งงบไปประมาณห้าแสนนะฮะตั้งงบไปเฉพาะเรื่องแม่ม่ายเนี่ยห้าแสนก็จะเริ่มเริ่มเริ่มส่งให้เขาคือตอนนี้มีมีรูปถ่ายมีเลขบัญชีและมีประวัติทุกคนเรียบร้อยแล้วที่มีข้อมูล
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์สลาฮุดดีนนะครับซึ่งก็เป็นเลขานุการแล้วก็จะเป็นกรรมการกลางคนใหม่ของจังหวัดปัตตานีก็จะมีข้อมูลให้เราค่อนข้างมากก็ทั้งหมดนะมีหมดแล้วนะในในกรุงเทพก็มีบ้างแต่ว่าที่หนักๆก็คือสามจังหวัดเนี่ยนะครับที่ส่งชื่อกันเข้ามา
อืม อืม ครับ อ๋อครับ
หลังจากเดือนซุลฮิจญะห์นี่ก็จะเริ่มจ่ายแล้วนะครับมุฮัรรอมวันที่หนึ่งมุฮัรรอมจะเริ่มจ่ายแล้ว
ครับผม อืมครับผมเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังท่านประธานเนี่ยหมายถึงว่าโครงการที่ท่านได้พูดถึงแม่ม่ายที่จะช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ประมาณห้าสิบคนในในข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถเริ่มได้เลยเป็นโครงการใหม่ที่เรากำลังจะเริ่มต้นแต่ส่วนโครงการที่ล้อมาจากในอดีตก็คือการสร้างบ้านให้ผู้เดือดร้อนเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้วางไว้เนี่ยประมาณ
ใช่ครับ ยังมีครับ
สี่ถึงห้า หลังแต่จริงๆแล้วพอถึงจริงๆถ้ามีคนบริจาคมามากๆหรือร่วมทำบุญก็อาจจะมากกว่านี้ใช่ไหมผมเข้าใจถูกป่ะ
สี่ ก็ก็อย่างที่เรียนนะครับจริงๆเอ่อเงินเงินที่เราได้จากโครงการที่สองเนี่ยเราเราไม่หมด
อืม
นะฮะเราสามารถต่อโครงการที่สามได้เลย
อืม ครับ
และตอนนี้ก็ทราบมาว่ามีหลายๆที่ที่ที่พร้อมที่จะให้การ
อืม
สนับสนุนเนื่องจากเราเรามีภาพให้เขาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์สมานพูดถูกแล้วว่า
ครับผม ฮะ
จำนวนของของ จำนวนของบ้านก็ดีหรือบ้านที่เราจะไปเยี่ยมก็ดีเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นตามงบประมาณที่เราเราได้รับบริจาคมา
อืม อ๋อครับ
นะครับเราก็ตั้งเป้าไว้ประมาณคราวที่แล้วมันหนึ่งล้านสองแสนแปดเที่ยวนี้เราตั้งไว้ประมาณล้านห้าประมาณล้านห้า
ครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับผมเอาละครับในช่วงสุดท้ายในเวลาอันจำกัดนะครับอยากให้ท่านได้พูดถึงหรือฝากถึงความห่วงใยในสังคมในตอนนี้ครับ
ครับก็คงไม่ได้พูดเฉพาะในฐานะมุสลิมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับในฐานะเราเป็นคนไทยนะครับเพราะว่าการที่เราลงไปไปไปช่วยเหลือเนี่ยเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นมุสลิมแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
แต่พอดีมุสลิมมากหน่อยเพราะพื้นที่เป็นเป็นพื้นที่ที่มีมุสลิมเป็นคนกลุ่มใหญ่ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจาก ความเดือดร้อนซึ่งน้อยนิดเหลือเกินที่เราไปช่วยได้นะฮะเพราะความเดือดร้อนมันมาก
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมา นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังปีสี่เจ็ดแล้วอาจารย์สมานมันแย่มาโดยตลอดเพราะมันซ้ำเติมมันถูกซ้ำเติมด้วย
ครับ
ด้วยการระบาดของไวรัสโคโรนาด้วย
อืม ครับ
นะครับแล้วตอนนี้มาซ้ำเติมด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจด้วยสภาวะทางการเมืองด้วยเนี่ยแล้วโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดมีรายได้จากการทำงานที่มาเลเซียเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีเลย
ครับ
มันก็เลยหนักเลยหนักมาก
อืม
ครับและโดยเฉพาะเรามาเจอเรื่องที่มันขัดต่อหลักการอีกเช่นการสนับสนุนกัญชงกัญชาการสนับสนุนหวยดิจิตอลซึ่งเป็นการบั่นทอนรายได้ของประชาชนทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
นะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันมันเป็นอะไรที่เราองค์กรเนี่ยนะครับแล้วก็พวกเราพวกสื่อเราด้วยเนี่ยต้องทำหน้าที่กันอย่างหนักนะครับต้องทำหน้าที่กันอย่างนอกจากรณรงค์หาเงินมาช่วยแล้วก็ต้องรณรงค์ต่อต้านอะไรที่มันเป็นอบายมุขที่มันเป็นความเสียหายด้วยนะครับเราเราคงไม่ทำงานเหรียญหน้าเดียวต้องทำทุกด้านที่เราทำได้
อืม ครับ อืม
ดังนั้นการไปลงพื้นที่เนี่ยนอกจากไปช่วยแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่มันมันไม่ดีนะฮะตามหลักการแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คงเป็นหน้าที่ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับทุกทุกท่านเลยนะถ้าคิดว่าโครงการนี้ดีนะฮะแต่ผมก็มั่นใจว่าดีนะครับและเราคงทำอย่างต่อเนื่องพี่น้องก็สามารถที่จะร่วมบริจาคโดยเฉพาะผ่านอาจารย์สมาน
ครับผม ครับ อืม ครับ
งามขนงด้วยก็ได้นะครับอาจารย์สมานก็ติดตาม
อืม
งานนี้มาโดยตลอดแล้วก็มีส่วนร่วมกันมาโดยตลอด
ครับ
นะครับก็คงต้องฝากนะฮะฝากว่าเราคงต้องให้พี่น้องของเราเนี่ยไม่ได้ต้องเหมือนเราแต่แค่ให้ให้ดีขึ้นมาถ้าเราอยู่สบายพี่น้องลำบาก
ครับ
ประเทศเราไปไม่รอด
อืม
สังคมเราไปไม่รอดเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนเราฉีดยาเราฉีดยากี่เข็มก็ตามที่คนรอบข้างไม่ได้ฉีดก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากนะครับฝากอาจารย์สมานช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ อืม ครับผม ครับผมเอาละครับวันนี้นะท่านผู้ชมครับผมคิดว่าผมและท่านผู้ชมเองเนี่ยที่ได้ฟังจากท่านประธานเนี่ยก็คงจะมีความ รู้สึกคล้ายๆกันนะครับว่าสังคมยังต้องการ ความช่วยเหลือนะครับและหนึ่งผู้ที่จะช่วยเหลือนั้นก็คือตัวเราคือท่านผู้ชมนะตัวผมและอีกหลายหลายคนครับที่จะร่วมมือกันวันนี้ทางรายการนะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ประธานฝ่ายสกัดและสังคมสงเคราะห์เป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ยินดีครับ สลาม
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับในเมื่อเราเดินไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าเหลียวหลังมองซ้ายมองขวาถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าเราพบอุปสรรคหรือผู้ที่เดือดร้อนอยู่ข้างตัวเราอยู่ข้างหน้าหรือแม้แต่อยู่ข้างหลังเราก็ตาม ถ้าหากว่าเราไม่ลงมือช่วยเขาสักวันหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านั้นหรือบุคคลเหล่านั้นก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับเราได้เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกันในสังคมถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องสนับสนุนและส่งเสริมนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราในสังคมนั้นย่อมมีฐานะแตกต่างกัน ซึ่งฐานะที่แตกต่างกันนั้นถ้าหากว่ามีความช่วยเหลือเจือจุนกันก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าหากว่ามีการดูถูกดูแคลนก็จะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิอย่างยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านจงพิจารณาผู้ซึ่งมีฐานะต่ำกว่าพวกท่าน และจงอย่าพิจารณาบุคคลซึ่งมีฐานะสูงกว่าพวกท่านเช่นนั้นเป็นการเหมาะสมกว่าที่พวกท่านจะไม่ดูถูกดูแคลนความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกท่าน บันทึกโดยมุสลิม